Go on มือดีจากลพบุรีนะครับผม มาไกลวันนี้ขอขี่ล้างผลาญหน่อย แบบ
สระบุรีสระบุรี
สระบุรีสระบุรีขอโทษขอโทษ มาไกลจากสระบุรี กำลังจะเทคขึ้นล้างผลาญนะครับ แบบไม่มีคนจับไม่มีคนช่วย กับ WR เอ๊บเอ๊บเอ๊บเอ้ยได้เสยอ่ะโอ้ไม่ธรรมดา ขึ้นไปแล้วก็ลงมาเอารถคันนี้นะนี่จอดรอแล้วนี่ แตงไทยนี่
มามาขึ้นมา
โอเคเขาขึ้นไปได้แล้ว ยูนิคอน ป่ายูนิคอน ขออนุญาตเดินตาม แขกอยู่ข้างบนนู่นแล้วนะครับ อีกไม่กี่อึดใจ โกออนถอดเสื้อแล้ว เวลานี้ <laughs> ยอดยูนิคอร์นอยู่แค่เอื้อม เขาจะเอาได้หรือเปล่า ยอดยูนิคอร์นอยู่แค่เอื้อม เออ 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 มาแล้วครับ ดูเลย สัตว์ยาวๆ โอ้โห พอขึ้นมาถึงจนได้ สุดยอดเลยครับ ขึ้นมาถึงยูนิคอร์นแล้วนะครับ เป็นไงครับโกออน
โอ้ โอ้สมชื่อครับสมชื่อ
ได้ไหมครับยูนิคอร์น
หาดอุดรเยี่ยมครับสุดยอด
คนเดียวเขาก็มานะครับ
โอ้ อิ่มเลยครับผม
อิ่มแล้วใช่ไหมครับ
อิ่มเลยวันนี้
<laughs>
โอ้ อิ่มเลย
มากันสองคันนะครับ ส่วนเพื่อนผมนั้น ไปรออีกทางแล้ว เจอกัน